ที่ได้เจอทุกคนนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาส่ง เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรครับพี่นุ๊ก
ขอบคุณ
เออขอบคุณนะครับ ในในนี้นะเผื่อแบบว่า วันนี้ยังไม่ได้แบบว่าพูดคุยกับทุกคนมากเลย ก็ happy มากๆหนูเพิ่งถึงบ้านเนอะจริงเหรอ
ถามเขากลับสิวันนี้ทุกคนมีความสุขไหม
ใช่ก็อยากให้ทุกคนวันนี้สนุกสนุกครับนานๆทีได้เจอกัน เหนื่อยไหมครับวันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยกำลังกลับบ้านเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ แล้วก็กลับบ้านก็จะนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นไปถ่ายซีรีส์นะจ๊ะเมื่อสวัสดีครับพันองศาอืมจริงๆนี่กันเพิ่งได้ไฟมา
แต่แสงในกล้องดูสวย
โอเคนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้แหละครับ
แค่นี้เหรอ
อืมต้องอะไรบอก
ขอบคุณเหรอ
ใช่
เผื่อมีใครเขาอยากคุยอะไรกับน้องอีกหรือเปล่าไหนลองอ่านสักสองสามสี่ห้าคอมเมนต์เผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาเอ้า
วันนี้ไม่ได้ไปหาน้องเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ยมยังก็นอนน้อยไง
ใช่ต้องถ่ายซีรีส์อีกสองวันติดพรุ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งถ่ายซีรีส์
พรุ่งนี้หากี่โมง
พรุ่งนี้
รอหมุนตีห้า
ตอนห้า
โอ้โหก็
นั่นก็คือคืนนี้
เออก็คือนี่ไงกลับไปอาบน้ำนอนแล้วก็เตรียมเอาไป
สำหรับใครที่ไปพีเบก้าญี่ปุ่นก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็อีกวีคหนึ่ง
อีกวีคหนึ่งก็เจอกันที่
ยูโร
ยุโรปนะครับ กินอะไรยังกินแล้วครับ เมื่อกี้ก็ไปกินส้มตำมา ส้มตำจิ้มจุ่ม
ปลา
ปลาดุก
คอหมูย่าง
คอหมูย่างผัดไทย
ผัดไทย
กินเยอะมาก เพราะว่ามื้อแรกแหละมื้อแรกวันนี้กินมื้อเดียว
หรอ
ใช่
ตอนไปงานไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
ก็ไม่กินเลยตอนไปงานกินแค่
ขนม
ขนมน้ำใช่
น้ำ
ช็อกโกแลต แล้วก็แค่รอครบสิบเอ็ดได้เลยครับ พักผ่อนได้เลยครับ ทุกคนพักผ่อนด้วยเหมือนกันนะครับ
ไป
ส่งพี่นุกเหรอ ใช่ครับ พี่นุกต้องไปบ้านกันครับ รอดูจีระได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ บ๊ายบาย